สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ วันนี้จะพาไปชมที่ ถ้ำเขาน้อยนะครับอุดวนอุทยานถ้ำเขาน้อยราชบุรีนะครับ จอมบึง เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิว รอบๆด้วยนะครับ
ดีมากเลยที่ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาที่วิวตรงนี้สวยมากเลย ผ่านมาพอดีไม่รู้ว่าวัดอะไรนะ แต่เห็นสวยนะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู นี่สวยมากครับ สวยจริงๆ นี้จะเป็นวัดหนองกวางใหม่นะฮะ ถ้ำบารมี ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ
ถนนวิวสวยอากาศดีนะครับ ที่จอมบึงราชบุรีนะครับ ชมภูเขาต้นหญ้าสวยๆเลยนะครับ อากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะพาไปชมวนอยุธยาน ถ้ำเขาน้อยนะครับ ที่จอมบึงราชบุรีนะครับ
สวยมาก บรรยากาศดูนะ เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูสวยมากมากเลย อืมภูเขาดูดิเนอะยาวเลยน่ะ ตรงนี้จะมาทางดินแดงนะ
วิวสวยอากาศดีมากเลยนะครับ เข้ามาแล้วจะรู้สึกว่ามันจะเย็นฮะ ข้างบนจะเป็นคล้ายๆปล่องปล่องอุโมงค์เลยนะฮะ แสงส่องลงมาในถ้ำนะฮะ
บรรยากาศถ้ำเขาน้อย สวรรค์ จอมบึง ใช่ปะ ป่าเย็นดีอากาศดีมากเดินชมป่านะ ป่าธรรมชาติดีมากเลย
อยู่ไหน ตอนนี้ไม่ได้ไปห้าหรอกข้าไม่ดี
อืมนกเหนื่อย
ขาเจ็บอยู่
ปวดขา คนพาไป
มีคือเราหัวหน้าไม่ให้ขึ้นเองเพราะเขาว่าจะให้มันเป็นธรรมชาติ
แบบนี้เลยเนาะ เอาไฟส่อง
วันนี้เราจะไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เราก็จะเดินแถวนี้ฮะบริเวณข้างล่างนี้นะครับ เพราะว่ามันสูงนะฮะแล้วอีกอย่างก็มันก็เวลามันเย็นแล้วนะฮะ วันหลังจะว่าจะขึ้นไปใหม่นะครับ ที่ เขาถ้ำ เทียมสวรรค์นะฮะถ้ำเขาเทียมสวรรค์นะฮะราชบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมข้างในกันก่อนนะครับ จะพาไปชมข้างล่างนะฮะแต่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะฮะ
โดน
แต่เรายังไม่เคยเห็นนะในนั้นนะ
นะ
เอออยู่มาหลายปีแต่เรายังไม่เคยเห็นเลยนะ
โหอากาศดีอ่ะเย็นมากอ่ะจริงนะเข้ามาได้เย็นจริงๆอืม
เขามาเลยมาสิมา
นี่อากาศเย็นมาก โอ้นี่มัน
มีแต่ค้างคาวไม่มีอะไรหรอก
โอ้ ดิน นี่หลวงพ่อ
โอ้อันนี้ตายแล้ว
อุ้ยมีมีมี
อันนี้มาที่นี่อีกแล้วเนี่ย เสียงค้างคาว
ค้างคาว
อ๋อ
มีค้างคาว
อ๋อชื้นๆอย่างนี้นางชอบอ่ะ
อืม
นี่ไง เยอะเลย ตรงตรงวัดเขาอะไรนะวัดถ้ำพานเหรอวัดช่องพาน
ถ่ายนั่งแบบ
ใช่
นั้นๆเลยนะออกมาจากช่องเนี้ย
อืมนั่นแหละ
บรรยากาศข้างใน
น่าจะถ่ายบ่อย
เย็นมาก
นี่เรื่องเรื่องรูปปั้มห้าอุดช่องสามก็ถ่ายที่นี่แหละ
เนาะ
อืม
อ๋อ
แล้วก็เรื่องราวสังหรณ์ของช่องสามก็ถ่ายที่นี่เหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้หินย้อย
อืม
เดี๋ยวเราต้องมาแต่เช้าขึ้นไปข้างบน
อืม ขึ้นไปขึ้นไปสองชั้นครับ
อืม
จะมีค้างคาวโผล่มาหน่อย
เย็น
บีนี่ไงโผล่มา
<laughs> ค้างคาว
เจ้าเจ้าเห็นนะเดี๋ยวข้าม
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นช่องลม
เออเนี่ยที่จะเย็นเย็นตรงนี้มั้ง เนอะ
นี่อันนี้สวยนะพี่นะดูมันเป็นโพรงเลยนะข้างบนเนี่ย
อืม อืม
เออสวยมากเลยเนี่ยเป็นโพรงเลย ธรรมชาติหาดูไม่ค่อยได้ง่ายเลยนะโหสวยอะ
เออ
บอกว่ามาเที่ยวนู่นพาเที่ยวข้างบนสองเช้านู่น
อืม
หลังติ้งติ้งมันล่นลงมา
นี่ไงขี้ค้างคาว
หลังตัวติ้งติ้งมันล่นลงมาจากข้างบนเนี่ย
อ๋อลงมาจาก
หลังตัวแมลง
อ๋อ เขาเรียกอะไรนะนิ่มเหรอ
เออตัวที่นี้ที่มันเป็นดำๆนั่นนะ
มันนิ่ม ตัวนิ่ม อืม
หล่นมันปะ หลังมันยาวลอกออกมากัน
อันนี้รังมันหล่นมา
นี่ไงนี่ไง
รังอะไรนะ
นิ่ม
ร่างตุ่ม
มิ่น
มันเป็นตัวคล้ายๆตัวดำๆคล้ายๆแมงวันน่ะ
อ๋อ อ๋อที่มันที่มันคันคัดกัดกัดไอ้ต่อย
อ่ามันมันชอบงิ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 บเราอ่ะ
ต่อต่อแล้วมันคัน
มันมันตัวคล้ายๆผึ้งแต่เล็กกว่าผึ้งหน่อย
มันมันโล่งลงมาข้างบน
อืม
แต่ก็กัดเจ็บเหมือนผึ้งเลยแหละ
ไม่
อืม แต่มันก็ไม่เจ็บเหมือนผึ้งเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่
ต้องขึ้นข้างบนมีมีเขาให้นักท่องเที่ยวพาไปที่
อืม
มาเร็ว ถ้ามาเร็วเดี๋ยวพาขึ้น
อยุธยาเขาน้อยใช่ไหม ถ้ำเขาน้อย อยุธยา ถ้ำเขาน้อยราชบุรี จอมบึง วันนี้ก็ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกาญจนบุรี <laughs> ต่อที่กาญ
ไปมาไปมาสองปีแล้วยังไม่ทั่วเลย
เออเราอยู่แถวราชบุรีเรายังไม่ทั่วเลยว่าจะไปเที่ยวได้
ไป ไปตรงนี้